น็อตขาดครับ เห็นไหมครับ โอ้โห งานเข้าเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้จะเอาคันนี้มาวิ่งให้ดูนะครับ วิ่งเล่นครับ คันนี้เป็นรถพ่อนะครับ รถพ่อขับไปไร่ไปนานะครับ แต่เครื่องไม่ใช่นะครับ เครื่องคันนี้เป็นเครื่องย่ำนานะครับ เครื่องย่ำนาของผมครับ เครื่องพ่อเก่าครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูครับ ที่พ่อใช้อยู่นะครับ เครื่องเป็นคูโบต้านะครับ ET 110นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูครับ ตอนนี้ผมเอามาวิ่งบนถนนครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรมากครับ เอาวิ่งเล่นให้ดูเฉยครับ ให้ดูครับ ฟังเสียงท่อครับ ขับมือได้จังเลยครับ คันเร่งผ่อนเองได้นะครับ คงจะหลวมแล้วเนี่ย เร่งติดมือดีนะครับคันนี้ ไม่กล้าเร่งเร็วครับ โอ้โห ฟังเสียงเบรกซะก่อนครับเป็นไงครับ โอ้โหสุดยอด อ้าว ว่าแล้วท่อดังแปลกๆครับ น็อตขาดครับ เห็นไหมครับ โอ้โห งานเข้าเลยครับ งานนี้ต้องบ่งนะครับ ครับงานเข้าเลยครับ ว่าแล้วเสียงแปลกๆครับ เครื่องนี้น็อตชอบขาดครับน็อตถังน้ำมันนี่ขาดบ่อยมากครับเครื่องนี้ ตอนนี้เปลี่ยนไปใส่เป็นเบอร์ 17แล้วนะครับน็อตถังครับ มันสั้นขาดหมดครับ ครับเป็นไงครับรถ ก็ใช้งานครับ จบไปแค่นี้ครับคลิปนี้ กดติดตามกด สั่นกระดิ่งผมด้วยนะครับ โอเคครับผม